ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่อง Fetal Doppler ครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อ Jumper ครับ รุ่น เจ พี ดี สองร้อย ซี Plus นะครับ แนะนำอุปกรณ์กันครับ ก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง ตัวนี้จะเป็น ขวดใส่เจล ไว้สำหรับอุ่นเจลนะครับ ตัวนี้จะเป็นโพรบ ทู in วัน ครับ โดยโพรบตัวนี้แรกสีน้ำเงินจะเป็นค่าความถี่ สองจุดสอง เมกะเฮิรตซ์ครับ ตรงนี้จะใช้ตรวจครรภ์ตั้งแต่ สิบหก สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ โพรบสีชมพูตรงนี้จะเป็น คลื่นความถี่ สามจุดสาม เมกะเฮิรตซ์ครับ ใช้ตรวจครรภ์ตั้งแต่ เก้า สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท่นชาร์จสำหรับชาร์จตัวเครื่องนะครับ โดยวิธีชาร์จจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือชาร์จกับแท่นชาร์จก็ได้ หรือชาร์จกับตัวเครื่องก็ได้ โดยจะมีช่องเสียบนะครับ ตรงนี้ที่ตัวเครื่อง ตรงนี้ช่องเสียบแท่นชาร์จนะครับ โดยจะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้อุปกรณ์ประกอบนะครับไว้สำหรับเสียบตรงช่อง นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อมาวิธีการใช้เครื่องครับ จะมีปุ่ม knob ตรงนี้ ถ้าหมุนจะเป็นการเพิ่มลดเสียงครับ ถ้าเป็นกดนะครับ จะเป็นเปิดปิดเครื่องครับ โดยการเปิดเครื่องปิดเครื่องโดยการกดปุ่มค้างนะครับ ครับ พอกด อ่า เปิดเครื่องขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์การเต้นของหัวใจของทารกในครรภ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าความถี่ที่ใช้นะครับ โดยจะมีไฟสีเขียวที่ปุ่มนะครับ แสดงบอกว่าตอนนี้ใช้โพรบ ความถี่อะไรอยู่ อ่ะ ต่อมา เชื่อมต่อโพรบโดยการเสียบปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้จะเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ โอเค เมื่อเสียบโพรบแล้ว ไฟสีเขียวติด ถ้าต้องการเลือกความถี่ สามจุดสาม เมกะเฮิรตซ์ เราสามารถกดปุ่ม เลือกตรงนี้ได้เลย นะครับ สามารถเลือกใช้ได้ทีละหนึ่งโพรบนะครับ ต่อมาเมื่อแสดง การเต้นของหัวใจ อันนี้ผมจะทดสอบโดยการเคาะ เพื่อทดสอบการทำงานนะครับ ครับ โดยการเต้นของหัวใจนะครับ ก็จะมีการ โชว์แสดงนะครับ โดยการกดกดปุ่มหนึ่งทีจะมีแสดงตารางกราฟนะครับ กดอีกทีหนึ่งจะเป็นตัวเลขตัวใหญ่ นะครับ ต่อมาฟังก์ชันการอุ่นเจลนะครับ จะใช้ได้ต่อเมื่อ สถานะปิดเครื่อง นะครับ แล้วก็เสียบ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ครับ อันนี้เราเสียบ แท่นชาร์จไว้ที่ ตัวแท่นชาร์จนะครับ เมื่อต้องการใช้ฟังก์ชันการอุ่นเจล เราเสียบเครื่องไว้ที่แท่นชาร์จ ตรงนี้จะแสดงสถานะการชาร์จนะครับ เราใส่เจลลงไปในขวดเจล แล้วใส่ลงไปในแท่นนะครับ การใช้ฟังก์ชันอุ่นเจลง่ายมากครับ กดตรง heating ตรงนี้ครับ อ่ะจะมีสถานะตรงนี้ครับ เป็นสีแดง เมื่อครบ สามสิบ นาที สถานะขวดเจลตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ เราบอกว่า ready นะครับ ก็คือจะมีการอุ่นเจล สามสิบ นาทีเพื่อให้ อ่าคุณแม่นะครับ รู้สึกว่าอ่ะตรวจแล้วสบายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ